เงามืดมิดควบคุมตัวเราไว้อยากมี
แย่จริงๆพิมพ์ดีดก็ไม่เป็น แล้วชายเป็นเสมียนได้ยังไง
โถ่เอ้ยนั่นน่ะดิความยุติธรรมมันมันอยู่ที่ไหนวะ ทำดีไม่ได้ดีแม้แต่หมอแพงเนี่ยยังถูกย้ายเลยอ่ะโถ่เอ้ยคนชั่วเดินลอยนวล
แย่จริง
บ้า
ปัญหาทุกอย่าง
ผู้การ
ไม่สามารถแก้ไขด้วยคำพูดได้
แค่นี้จะล้น
อย่าดูถูกงาน งานธุรการ ก็ทำประโยชน์ และสร้างความดีให้กับสังคมได้
ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้ฉันก้าวขึ้นมาถึงทุกวันนี้
เธอมีความสามารถ คู่ควรกับตำแหน่งนี้อยู่แล้วนี่
แต่ฉันจะไม่ลืมบุญคุณของท่านเลยนะคะ มีอะไรที่ฉันจะทดแทนท่านได้บ้างไหมคะ
แล้วเธอจะรู้เอง ว่าต้องทำอะไรบ้าง
ดิฉันยินดีทำทุกอย่างเพื่อท่าน
ไม่ใช่แค่วันนี้ แต่เธอต้องทำตลอดไป เราจะสื่อสารกันด้วยสิ่งนี้ เราต่าง จะรู้สึกถึงกันตลอดเวลา เธอกับฉัน จะผูกพัน กันไปจนตลอดชีวิต
ขอบคุณครับ
เราต้องหาทางเล่นงานมันบ้าง ไม่อย่างนั้นมันก็จะลอยนวลอยู่อย่างนี้
มาแล้วจ้ามาแล้ว <laughs> นี่ ได้เวลาฉลองแล้วพี่น้อง นำเหนือเลยครับนมครก ชาววัง น้ำเขียว <laughs> ซื้อไกล
ไม่ใช่เวลามาตลกนะจ่า ไม่เห็นหรือไงพวกผมสองคนกำลังเครียดอยู่
เครียดเหรอครับ นี่เลย หมิงก็นำเหนืออีกครับ ถ้าเครียดนะครับ น้ำใบบัวบกคั้นสดแก้ช้ำในแต่ถ้าช้ำหัวใจคงต้องปรึกษาใครบางคนแล้ว
ไม่ขำจ้า
โอ้โหหมวด ได้พักระยะยาวเป็นเวลากำหนดเงี้ยแทนที่จะดีใจไปเที่ยวให้หนำใจสิครับไม่ต้องเสี่ยงชีวิต
ฉันไม่ต้องการทิ้งคดีนี้ ฉันต้องการจับตัวคนร้ายให้ได้ ขืนปล่อยให้มันปลอมตัวเป็นใครต่อใครก็จะมีแต่ทำให้ทุกอย่างแย่ลง
ปลอมตัว นั่นสิ ผมว่าในห้องเนี้ย ต้องมีใครบางคนที่เป็นสายดำปลอมตัวมาแน่ๆเลย โอ้อิงอิงก็อุ่นแล้วแสดงว่าเป็นตัวจริง ห่างๆก็เครียดสายดำป่ะล่ะฮะ ฮะ
ไม่ใช่หรอกค่ะ แสงกล้าตัวจริงจะสวมล็อกเก็ตเงิน
โอ้โหรู้ซะด้วยผมล้อเล่นนะครับ
เก่งเรื่องคาถาอาคม ทำไมไม่มีคาถาแก้แปลงตัวบ้าง
มันไม่ง่ายนะครับหมวด ไอการแปลงตัวปลอมตัวเนี่ยมันเป็นไปหาเวทขั้นพญามารนะครับยิ่งมาได้ตีสูรวชระกับสังชัยยะมงคลไปแล้วเนี่ย เวทมนต์ของมันยิ่งเข้มข้นแล้วก็ขลังยิ่งขึ้นนะครับ
ถึงเก่งกล้าอาคมแต่ก็ยังเป็นคน เป็นคนก็ต้องมีจุดอ่อนกันบ้างสิ
น้ำมันสักพลาย
มันคืออะไรเหรอคะ
คือ ตามตำราสายเวทโบราณนะครับคาถาน้ำมันสักพลายเนี่ย เป็นมหาเวทด้านสายขาว ใช้แก้การแปลงกายปลอมตัวได้ครับ
งั้น จ่าก็จัดการมันได้สิ
เดี๋ยวคืออย่างนี้หมวด <coughs> การใช้คาถาน้ำมันสักพลายเนี่ยมันต้องสักที่กลางหน้าผาก แล้วคิดว่ามันจะยืนนิ่งให้ผมสักหรือครับหมวด
งั้นถ้าเราทำให้มันหยุดนิ่งได้ จ่าก็สักคาถาได้
จิบจิบครับ
คุณต้องช่วยพวกเราแล้วล่ะ งานนี้ต้องรวมพลังระหว่างวิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์
นายจะทำให้มันปรากฏตัวออกมาได้ยังไง
นั่นสิ เทวศาสตราวุธ พวกมันต้องการเทวศาสตราวุธสองชิ้นที่เหลือ
Good idea. Good idea หมวด
สวัสดีครับ
พ่อไงดาบมีอะไร
ผู้การอินทนนท์ส่งผมมาครับหมวด
เราพร้อมรับงานทุกรูปแบบครับ สั่งมาได้เลยครับหมวด
ดูท่าทางจะไหวไหมเนี่ย
พอได้ครับ
พวกคุณสองคนมาได้จังหวะพอดีเลย ผมมีงานสำคัญให้พวกคุณสองคนทำ ผมจะอธิบายแผนการคร่าวๆให้ฟังนะ เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าพวกเรากำลังทำอะไรและพวกคุณต้องทำไงบ้าง
ครับ
ฉันต้องการขอความช่วยเหลือ
อะไรนะ นี่จะให้ฉันช่วยจับไอ้โจรขมังเวทนั่นน่ะเหรอ
เธอเป็นสื่อก็แค่สร้างเรื่องขึ้นมาให้เชื่อได้ว่าพบเทวาศาสตราวุธอีกชิ้นหนึ่งแล้วแค่นั้นเอง
ดิฉันอยากให้ท่านช่วยสร้างเรื่องว่าค้นพบอนันตคทาแล้วเพื่อหลอกล่อให้พวกที่ขโมยเทวาศาสตราวุธมาติดกับค่ะ
มีอะไรจะให้ผมช่วยอะผมยินดีนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเราอาจจะได้โบราณวัตถุ ที่สำคัญที่ถูกขโมยนะกลับคืนมา
ขอบคุณนะคะท่าน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ศิลปะร่วมสมัยแห่งเอเชียนะคะ แล้ววันนี้รายการศิลปะสนทนาของเราจะมานั่งพูดคุยกับศาสตราจารย์ดรเจนภพเทวสถิตผู้อำนวยการศูนย์ศิลปะร่วมสมัยแห่งเอเชียมูลนิธิไทยทัศน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะทราบมาว่าทางศูนย์ศิลปะได้ค้นพบหลักฐานบางอย่างที่เกี่ยวกับเทวาศาสตราวุธชิ้นที่เหลือ ท่านพอจะลองเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าเป็นมาอย่างไร
เป็นที่น่ายินดีนะครับที่ทางศูนย์ของเราเนี่ยได้ภาพนี้มาโดยบังเอิญจากพิพิธภัณฑ์เอเชียร่วมสมัยแห่งซานฟรานซิสโกนะครับ
ค่ะ นี่เหรอคะอนันตคทา
ตอนแรกเนี่ยนะครับเราก็ไม่ทราบหรอกครับแต่พอเราได้ เห็นหลักฐานสำคัญบางอย่างจึงทำให้เราแน่ใจนะครับว่านี่คืออนันตคทา
เทวาศาสตราวุธแต่ว่าทำไมถึงเป็นภาพวาดล่ะคะ
ตามคัมภีร์โบราณเนี่ยนะครับศาสตราวุธนี่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นเพียงแค่อาวุธแต่เพียงอย่างเดียว
ค่ะ
เชื่อกันว่าความสำคัญของศาสตราวุธชิ้นนี้เนี่ยนะครับก็คืออักษรโบราณที่จารึกเอาไว้ต่างหากที่จะทำให้เกิดอำนาจตามคุณไสยนะครับ
อักษรโบราณ
ใช่ครับอักษรโบราณนี่แหละครับทางศูนย์ของเราเนี่ยนะครับพอเราได้เห็นอักษรโบราณเหล่านี้เราก็เลยมั่นใจเลยครับว่านี่คืออนันตคทาซึ่งเป็นศาสตราวุธอีกชิ้นหนึ่ง ตามคัมภีร์โบราณเทวาศาสตราวุธนะครับ
ค่ะ เป็นที่น่ายินดีนะคะที่โบราณวัตถุชิ้นนี้พวกเราชาวกรุงเทพจะได้มีโอกาสไปดูกันอย่างเต็มๆตาในระหว่างสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ก่อนที่ทางมูลนิธิจะนำไปจัดแสดงตามพิพิธภัณฑ์ประจำจังหวัดต่างๆในภาคีสมาชิกศูนย์ศิลปะร่วมสมัยแห่งเอเชียค่ะ
เมื่อสิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างที่คิด จิต
พวกแกทำอะไรข้าไม่ได้
ใจ
เตรียมตัวตายได้แล้ว
ควบคุมตัวเราไว้ มีอำนาจเหนือใครแม้ต้องทำลายทุกอย่าง